เมโลดี้ทันจิราเนติประวัติ มิสแกรนด์นาราธิ ว้าว นอกจากปากนะคะ ก็คือเมโลดี้เนี่ยอยากที่จะหน้าเนี่ยยกกระชับขึ้นเพราะรู้สึกว่ามีตรงนี้เหมือนมีถุงใต้ตานะดูไม่ firm เลย แล้วก็มีร่องน้ำหมากนะคะ ร่องแก้มที่ต้องยกกระชับขึ้นไปด้วยวันนี้ต้องไปสวยด้วยกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะน้องเมย์กำลังจะเตรียมไปเวทีใหม่ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ บอกว่า ใช่ถูกต้องเราก็ต้องอัปเกรดความสวยหน่อย เพราะว่าหนูมีความกังวลเรื่องปาก
โอเค
คือเหมือนฉีดตั้งแต่ปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง แล้วรู้สึกว่าปากมันยังไม่สลายเลย
ค่ะ
แล้วมันเป็นก้อนและอยากได้มีความ
อืม
smooth เป็นสายฝอที่แบบหน้าจุ๊บ่
อา
คือหนูเป็นคนปากคว่ำ
อืม
อยากยกมุมปากแล้วก็ให้ปากเนี่ยมันไม่เป็นลูก เป็นเหมือนน้ำนมสองลูกอะไรเงี้ยไม่ชอบ
โอเค
อยากให้มันแบบ smooth เป็นเนื้อเดียวกัน
ยังไงวันนี้ step แรกหมอขอเป็นการแก้ไขก่อนเนาะก็อาจจะขอฉีดสลายในส่วนเดิมก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าขอนัดมาเติมทรงอีกทีหนึ่ง
โอเค ได้ โอเคได้เลย
โอเคค่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย
เริ่มกันเลย มาแล้วค่ะสาวๆเสร็จแล้วนะคะ แบบว่าหน้าอิ่มบุญอิ่มฟูมาก ใต้ตาคือหายวับไปเลย เรียกได้ว่าเป็นอภินิหารมากเลยค่ะ ดูทุกคน ตอนนี้รู้สึกอิ่มฟูอิ่มใจมากแล้วหน้าคือเต็มมากแล้วเข้ารูปสุดๆนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือได้ฉีดสลายปากนะคะ นี่คือยังไม่ได้เติมเพิ่มนะคะ เป็นไงคะ ความจึ้งมันก็ออกมาแล้ว บอกเลยว่าสวยครบจบที่ Vertier Clinic ค่ะ ถูกต้อง